วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สารคดีร่มเกล้าชาวไทย พระเมตตาสู่ประชาราษฎร์ พระบารมีแผ่ไพศาล
วันกองทุนแม่ของแผ่นดินภายใต้แนวคิด 2 ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งนายศิวัฒน์ระวังกุลในอำเภอตะกั่วป่าได้เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมวันกองทุนแม่ของแผ่นดินภายใต้แนวคิด 2 ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งพร้อมด้วยนายปณิธานแก้วหมุนปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่นายศิวัฒน์ระวังกุลในอำเภอตะกั่วป่าเปิดเผยว่ากิจกรรมเนื่องในวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดินจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยประสงค์นิกรต่อปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในสังคมไทยและเพื่อสนองพระราชปณิธานพระองค์ท่านในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยหลักสันติวิธีกองทุนแม่ของแผ่นดินคือเงินพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่ทรงพระราชทานผ่านเลขาธิการเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดถือเป็นทุนศักดิ์สิทธิ์เป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีที่ส่งถึงผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านให้เกิดความรักความสามัคคีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประสงค์นิกรชาวไทยและต่อยอดสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ยั่งยืนประชาชนพึ่งตนเองได้หมู่บ้านชุมชนมีความมั่นคงเข้มแข็งสืบไป
ที่ส่งพระราชทานผ่านเลขาธิการ ปปส.เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดถือเป็นทุนศักดิ์สิทธิ์เป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีที่ส่งถึงผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านให้ใช้
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 กิโลเฮิรตซ์อาหารสมองของทุกเจน
สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะ โดยเริ่มกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ที่จังหวัดลำปาง เป็นสถานีแรกค่ะ เชิญชวนให้ติดตามอีกทั้ง 3 สถานี 3 ภูมิภาคด้วยนะคะ เพราะว่ามีการเชื่อมสัญญาณเข้าด้วยกันทั้ง 4 ภูมิภาคค่ะ เป็นประจำเลยนะคะสำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้ค่ะเรามาเจอกันนะคะ วันนี้เจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันณัฐวิภามั่นมาศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับการควบคุมเสียงและ Facebook Live วันนี้โดยคุณอาทิตย์สุภาสรนะคะ สำหรับ ข่าวแรกเลยเราเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะสำหรับเท่าทันป้องกันภัยทางภาคเหนือในวันนี้เราก็จะเริ่มกันที่จังหวัดลำปางค่ะทางเทศบาลนครลำปางนะคะได้มีการแจ้งความคืบหน้าโครงการปรับปรุงถนนจามเทวีเฟสที่2นะคะที่มีการตั้งแต่วัดศรีบุญโยงไปจนถึงสุดเขตเทศบาลนครลำปางค่ะบริเวณหน้าสุสานร่องสามดวงนะคะขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างขั้นตอนการรอทำสัญญากับทางผู้รับจ้างนะคะโดยจะเริ่มทำเนี่ยได้มีการเริ่มไปแล้วในเฟสที่1นะคะก่อน เนื่องจากมีขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนมากพื้นผิวถนนเดิมก็ยังมีสภาพดีค่ะจึงได้ทำการเทยางนะคะใหม่ทับพื้นผิวเดิมแล้วก็ปรับปรุงทางเท้ารวมถึงแสงไฟด้วยให้มีความสว่างนะคะส่องสว่างใหม่เลยนะคะซึ่งใช้เวลาในการดำเนินงานเนี่ยรวดเร็วกว่าที่คิดนะคะแล้วก็แล้วเสร็จเนี่ยจะแล้วเสร็จทั้งหมดเลยภายในสิ้นปีนี้ค่ะสำหรับในเฟสที่2นี้นะคะที่จะมีการแจ้งความคืบหน้าของโครงการนี้กันในเฟสที่2เนี่ยมีขั้นตอนการดำเนินงานที่ซับซ้อนมากขึ้นมาหน่อยนะคะเนื่องจากจะต้องมีการรื้อพื้นถนนพื้นผิวถนนเดิมออกทั้งหมดพร้อมกับบดอัดปรับปรุงคุณภาพดินค่ะแล้วก็มีการเทพื้นถนนใหม่ด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งจะต้องมีการบ่มคอนกรีตนะคะให้ได้อยู่ตามอายุมาตรฐานที่กำหนดด้วยเลยจะต้องมีการขยายปรับแนวถนนเป็น4เลนให้เท่ากับเฟสที่1ซึ่งจะใช้ระยะเวลานานกว่านะคะจึงเลือกทำเป็นเฟสที่2เพื่อให้กระทบกับการจราจรให้น้อยที่สุดค่ะก็เป็นการแจ้งมานะคะสำหรับเรื่องของการปรับปรุงถนนจามเทวีนะคะในเฟสที่2ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะก็ติดตามเรื่องของการสัญจรด้วยสำหรับชาวพี่น้องชาวลำปางนะคะสำหรับอีกที่หนึ่งเป็นที่จังหวัดลำพูนบ้างค่ะ ในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนนะคะเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลำพูนค่ะเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีมติเห็นชอบโครงการสำคัญของจังหวัดที่อยากจะนำไปเสนอนะคะความเห็นชอบและก็เร่งรัดการดำเนินงานจากที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะรวมทั้งสิ้นแล้วนะคะ13 โครงการนะคะสำหรับจังหวัดลำพูนค่ะก็โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สปวดนะคะอำเภอแม่ทาโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองลำพูนและก็ชุมชนต่อเนื่องโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยมะเฮงค่ะอำเภอบ้านโฮ่งนะคะโครงการอาคารควบคุมการระบายน้ำพญาอุดพร้อมอาคารประกอบนะแล้วก็โครงการอาคารควบคุมการระบายน้ำศพทา ที่พร้อมอาคารประกอบเช่นกันโครงการปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารานะคะโครงการพัฒนาเส้นทางสายงองู2โครงการพัฒนาเส้นทางสาย106โครงการพัฒนาเส้นทางสาย116โครงการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมทางหลวงหมายเลข11หรือว่าดอยขุนตาลอุโมงค์นี้เองนะคะแล้วก็เป็นโครงการทางลอดหน้าศาลากลางจังหวัดลำพูนโครงการสะพานจุดตัดข้ามทางรถไฟที่ทล1136ค่ะและสุดท้ายนะคะก็โครงการศึกษาความเหมาะสมการจัดตั้งสถาบันเพื่อการพัฒนานวัตกรรมการเกษตรลำพูนค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะคะน้ำท่วมค่ะที่จังหวัดลำพูนเนี่ยได้รับผลกระทบไปเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงของอุทกภัยที่ท่วมหนักเลยก็จะได้มีการแก้ไขปัญหาเลยมีการจัดตั้งนะคะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อที่จะตั้งโครงการต่างๆเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีที่ครม.สัญจรในครั้งนี้ต่อไปค่ะ ทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่บ้างนะคะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเกษตรค่ะทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแล้วก็มีหลายๆท่านเลยทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงด้วยของทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็มีทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ค่ะก็ได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Kick Off นะคะขับเคลื่อนมาตรการเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองประจำปี 2568 นะคะก็มีทางด้านหลายๆภาคส่วนเข้าร่วมค่ะแล้วก็มี กิจกรรมนี้นะคะมีทางด้านมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้พูดถึงในส่วนของเรื่องนี้เรื่องของปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองพวกนี้นะคะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยกับทางด้านคณะรัฐมนตรีได้มีการให้ความสำคัญมากๆกับปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ค่ะรัฐบาลเลยได้มีการทำแผนดำเนินงานกันมาอย่างต่อเนื่องเลยในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มอบหมายเหมือนกันมอบหมายให้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจและก็แนะนำเกษตรกรด้วยในส่วนของพื้นที่ในเรื่องของการลดการเผานะคะเมื่อลดการเผาได้แล้วเนี่ยเกษตรกรจะปลูกพืชชนิดใดทดแทนได้บ้างนะคะก็จะมีการให้ความรู้กันต่อไปหรือว่าเรื่องของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์รวมถึงสิ่งที่ไม่เผาแต่นำไปใช้ประโยชน์แบบอื่นได้ใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างต่อไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของทางด้านกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะต้องมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนหรือว่าชาวเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ได้เข้าใจในตรงนี้ด้วยนะคะโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้ยก 3R โมเดลขึ้นมานะคะเพื่อที่จะร่วมขับเคลื่อนเกษตรปลอดภัยค่ะ ซึ่งนะคะเป็น 3R โมเดลนี้เป็นมาตรการสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตรเลยในการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรและนอกจากนี้นะคะก็จะมีการทดสอบการใช้ปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นบินเพื่อจะกำจัดฝุ่น PM 2.5 ค่ะก็เป็นการป้องกันก่อนเกิดเหตุนะคะหากว่าการทดสอบในการปฏิบัติการนี้เนี่ยสำเร็จก็จะมีการขยายผลต่อไปในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศต่อไปด้วยค่ะ ก็จะต้องมีการลองทดสอบในที่ภาคเหนือก่อนนะคะเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยได้รับผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 ค่อนข้างหนักนะคะในแต่ละปีค่ะ อีกหนึ่งด้านนะคะสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกัน ก็ทางด้านนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็มีพร้อมทั้งคณะด้วยได้มีการติดตามเรื่องของผลการดำเนินงานของสถาบันพัฒนาพื้นที่สูงนะคะโดยมีทางด้านนายชวลิต ชูขจรประธานกรรมการสถาบันพัฒนาพื้นที่สูงนะคะพร้อมด้วยผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับแล้วก็ รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมาด้วยค่ะที่การดำเนินงานทั้งหมดนี้มีการเน้นเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อให้คนเนี่ยได้อยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะสำหรับผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาค่ะ สถาบันพัฒนาพื้นที่สูงนี้นะคะหรือว่าสวพส.
นะคะก็มีการเน้นการพัฒนาในด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อที่อยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลนะคะอยากจะสร้างความมั่นคงเรื่องของอาหารและส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนด้วยใน4ด้านสำคัญนะคะก็ที่4ด้านที่เน้นสำคัญเลยก็คือด้านการพัฒนาศักยภาพชุมชนโดยจัดตั้งโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่สูงเพื่อที่อยากจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะการส่งเสริมการผลิตสินค้าท้องถิ่นด้วยนวัตกรรมแบบใหม่ๆนะคะอย่างเช่นการปลูกพืชสมุนไพรแล้วก็พืชออร์แกนิกด้านการแล้วก็อีกหนึ่งด้านค่ะเมื่อกี้ด้านแรกไปแล้วด้านที่2คือด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีการฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำในชุมชนกว่า 5,000 ไร่ค่ะก็อันนี้ได้ความร่วมมือกับคนในชุมชนด้วยแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะคะเป็นการบูรณาการร่วมกันการพัฒนาแหล่งน้ำและก็ระบบชลประทานด้วยเพื่อสนับสนุนการเกษตรนะคะอีกหนึ่งด้านคือด้านการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยการส่งเสริมอาชีพเสริมนะคะอย่างเช่นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทรัพยากรในพื้นที่ค่ะการเชื่อมโยงสินค้าเกษตรชุมชนให้เข้ากับตลาดทั้งในและต่างประเทศนะคะสำหรับด้านสุดท้ายค่ะก็คือ ที่สำคัญอีกหนึ่งด้านก็คือด้านการศึกษาการพัฒนาการศึกษาและก็สาธารณสุขค่ะได้มีการสนับสนุนการเรียนรู้ในชุมชนผ่านศูนย์การเรียนรู้และการฝึกอบรมนะคะจัดโครงการตรวจสุขภาพด้วยให้ความรู้ด้านสุขภาพสาธารณสุขต่างๆเพื่ออยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะทั้งนี้เนี่ยสถาบันพัฒนาพื้นที่สูงก็มุ่งมั่นค่ะที่จะเป็นผู้นำในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะก็มีการทำงานร่วมกันกับชุมชนกับพี่น้องประชาชนในชุมชนแล้วก็พันธมิตรด้วยทุกภาคส่วนเลยเพื่ออยากจะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับชุมชนบนพื้นที่สูงทุกแห่งในประเทศไทยค่ะ ต่อเนื่องกันกับอีกหนึ่งที่นะคะกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายวันนี้ค่ะนายอิทธิสิริรัตยากรนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกหนึ่งท่านได้มีการลงพื้นที่ค่ะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคเหนือนะคะที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี้ค่ะ ก็ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนี้ก็ได้มีการรับฟังการบรรยายด้วยเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติงานจากนายราเชนศิลปะรายะนะคะรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านปฏิบัติการและก็หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการแก้ไข เรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ค่ะ พร้อมกับมีการมอบนโยบายการดำเนินงานด้วยนะคะที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเน้นไปเรื่องของการปฏิบัติการเชิงรุกนะคะบูรณาการทุกหน่วยเลยให้ช่วยเหลือกันนะคะร่วมมือกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พูดถึงนิดนึงนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนี้นะคะมีความห่วงใยถึงเรื่องของสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งมากๆกับเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้ค่ะ เลยมีการกำหนดนะคะให้การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยและมอบหมายให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันบูรณาการนะคะในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยปัญหาเรื่องของ PM 2.5 นี้ค่ะภายใต้นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็มีมาตรการป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนค่ะโดยอยากจะเน้นย้ำด้วยนะคะว่าการปฏิบัติการเพื่อลด ฝุ่นละออง PM 2.5 มุ่งดูแลสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือและก็พื้นที่อื่นๆทั่วประเทศอีกด้วยนะคะซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีช่วยนี้ค่ะก็ในฐานะกำกับดูแล กรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ได้มีการสั่งการให้มีการตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนะคะเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ทั้งภาคเหนือ กรุงเทพและก็ปริมณฑลด้วยค่ะแล้วก็ยังมีพื้นที่เป้าหมายอื่นๆอีกด้วยที่ได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 นี้ค่ะ โดยนะคะให้ความเชื่อมั่นนะคะว่ากรมฝนหลวงและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเน้นไปที่ปฏิบัติการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2567 ไปจนถึง 30 เมษายน 2568 ค่ะ ก็ทางด้านกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะก็ได้มีการจัดเตรียมเครื่องบินปฏิบัติการฝนหลวงและการปฏิบัติการตัดดัดแปรสภาพอากาศนะคะเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้ที่เกินเกณฑ์มาตรฐานสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้แล้วก็ป้องกันการเกิดไฟป่าปัญหาหมอกควันด้วยยังไงก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบได้น้อยที่สุดค่ะ อีกสักหนึ่งเรื่องนะคะเราพูดถึงทางด้านเชียงใหม่กันมายาวๆเลยเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็น ช่วงของจะเตรียมตัวครม.สัญจรนะคะการประชุมนอกสถานที่ครั้งที่1ครั้งแรกเลยนะคะที่เป็นแบบทางการอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้วันที่ 29 นะคะพฤศจิกายน 2567 จะมีการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีด้วยต่างๆในแต่ละกระทรวงนะคะแต่ละรัฐมนตรีเนี่ยก็ลงพื้นที่ติดตามที่เชียงรายนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดอื่นๆด้วยเพื่อ ดูแลเรื่องของปัญหาเพื่อที่จะได้ทราบถึงปัญหาและก็จะได้มีการมอบนโยบายเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะแล้วก็ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะก็กำหนดการลงพื้นที่นะคะที่ครม.เชียงใหม่แล้วก็ต่อด้วยเชียงรายก็ฝากติดตามด้วยนะคะประชาสัมพันธ์ละกันว่าฝากติดตามด้วยทางเพจก็จะมีการไลฟ์นะคะใครที่อยากจะทราบเรื่องของครม.สัญจรมีการมอบนโยบายอะไรบ้างรัฐบาลมีการจัดตั้งแก้ไขปัญหาเรื่องของอะไรบ้างสามารถติดตามได้ค่ะที่เพจ Facebook ของเราเลยนะคะหรือว่าเพจกรมประชาสัมพันธ์ได้เหมือนกันค่ะ เอาละส่งท้ายกันที่เรื่องของภัยออนไลน์บ้างนะคะเรื่องของหมายเรียกจริงหรือปลอมต้องเช็คก่อนนะคะอันนี้บางทีหมายเรียกเนี่ยมาในรูปแบบออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีนะคะไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะคะก็ทางด้าน คือถ้าใครที่ไม่แน่ใจเรื่องของหมายเรียกที่มาทางออนไลน์เนี่ยก็อยากให้ไปสอบถามทางด้านสถานีตำรวจหรือว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องดีกว่านะคะอย่าเพิ่งเชื่อในส่วนของหมายเรียกต่างๆบางทีเรายังไม่แน่ใจเลยว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะเพราะฉะนั้นสอบถามก่อนถ้ามีมาในรูปแบบออนไลน์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเท่าทันป้องกันภัยในพื้นที่ภาคเหนือของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมรายการด้วยแล้วก็ขอขอบคุณการอำนวยการผลิตรายการโดยคุณรพีพันธ์อุดขันจริงผอ.สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือตอนนี้ขอส่งต่อไปที่สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
สาวเมืองพิจิตรหน้าพิชวนมองหนึ่งไม่เป็นรองนวลน้องสุโขทัยสาวเมืองตากเจ้าก็งามบาดใจ สาวอุตรดิตถ์ก็จิ้มลิ้มไม่แพ้ใคร มาคลึ้มกินใจสาวเมืองแพร่แสนงามสาวเมืองน่านก็ยิ้มหวานจริงนะ อยากได้มาเจออยากติดสอยห้อยตามสาวพะเยาเจ้าก็งามแสนงามอยากเป็นแฟนควงแขนน้องรามลงไปเล่นน้ำในกวานพะเย สาวเชียงรายแก้มใสยวนยี สะอางโสภีหุ่นดีจริงนะเจ้า สาวลำปางเขลางนคร สวดทรงบังอร ไม่มีใครเทียบเท่า สาวเมืองลำพูน เนื้อนวลไม่เบา ผิวพรรณผ่องขาวขาว ดังสำลี สาวแม่สะเรียง หรือว่าเมืองรองยี ทุกคนฮังเล มีเพียบพร้อมน้ำใจ สาวแม่ฮ่องสอน ขนตางอนงามแปลก ผิวพม่าในตาแขก แปลกกว่าสาวใดๆ สาวเชียงใหม่ก็งามไม่แพ้ใคร เอื้องเวียงพิงช่างงามพริ้งกินใจ ผิวเนื้อนมไข่ต้องยกให้ล้านนา สาวเชียงรายแก้มใสยวนยี สะอางโสภีหุ่นดีจริงนะเจ้า สาวลำปางเขลางนคร สวดทรงบังอร ไม่มีใครเทียบเท่า สาวเมืองลำพูน เนื้อนวลไม่เบา ผิวพรรณผ่องขาวขาว ดังสำลี สาวแม่สะเรียง หรือว่าเมืองรองยี ทุกคนฮังเล มีเพียบพร้อมน้ำใจ สาวแม่ฮ่องสอน ขนตางอนงามแปลก ผิวพม่าในตาแขก แปลกกว่าสาวใดๆ สาวเชียงใหม่ก็งามไม่แพ้ใคร เอื้องเวียงพิงช่างงามพริ้งกินใจ ผิวเนื้อนมไข่ต้องยกให้ล้านนา